ครับ สวัสดีครับผม พบกับผมคนหลังสวนครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็ รู้สึกอยากกินมันสำปะหลังนะครับ จิ้มมะพร้าวนะครับ เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้นำมันสำปะหลังนะครับ มา ปักไว้นะครับ ที่ตอไม้นะครับ แล้วก็ได้ ขุดดูนะครับ ปรากฏว่ามันมีหัวนะครับ สวยๆหลายหัวเลยครับ ผมก็ได้เอาไป ต้มกินนะครับ ในช่วงหน้าฝน แถวบ้านก็จะเอา หน้าฝนนะครับ ก็จะเอาหัวมันนะครับ มาต้มกิน จิ้มกับมะพร้าวขูดนะครับ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ ก็อร่อยนะครับ แล้ว ตอนนี้ก็ถึงหน้าฝน ก็จะลองมาดูนะครับว่า มันสำปะหลังที่ เอามา ปักไว้นะครับ จะมีหัว ให้เราไปต้มไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ตัดแต่ง กิ่งของเขาออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขุดดูหน่อข้างล่างนะครับ ดูหัวนะครับ ต้องตัดทะตัด ต้นเขาออกก่อนนะครับ จะได้สะดวกนะครับ ตอนที่เรา เอาหัวของเขานะครับ ปีที่แล้วนะครับ ก็มี มีหัวสวยๆนะครับ ก็พอได้เอามา ต้มกินนะครับ เนื้อของเขาก็เป็นสีขาว มันสำปะหลังนะครับ ปลูกง่ายนะครับ แค่ปัก กิ่งเขาไว้นะครับ เขาก็จะ โตนะครับ แล้วก็ เขาก็จะมีหัวให้เรากินนะครับ เอายากอยู่เหมือนกันนะครับ หัวเขาน่าจะลง ไปลึกนะครับ เดี๋ยวลองโยกดูนะครับว่าขยับไหมนะโอ้โห แน่นมาก เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะขุดให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวต้องใช้เสียมนะครับในการขุดดูนะครับ ครับผม เมื่อกี้ผมก็ได้ งัดตอไม้ไปนะครับ ถึงกับตกใจเลยนะครับ เมื่อเห็น หัวมันนะครับ ขนาด เบ้อเริ่มเลยนะครับ นี่ปลูกทิ้งไว้โดยที่ว่าไม่ได้ ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ดูหัวนะครับ ผมปักไว้ในตอไม้เก่านะครับ เมื่อกี้ก็ต้องงัดตอไม้นั้นนะครับออกไป เพราะว่า หัวของเขานะครับแทรกแทรกลงไป ใต้ตอไม้นะครับ เดี๋ยวผม ลองดึงดูนะครับ ต้องมาลุ้นกันเลยนะครับว่าจะ ได้หัว อันนี้เป็น หน่อเล็กนะครับเอ้ยหัวเล็กนะครับที่ อันนี้ยังได้ไม่เยอะนะครับ ต้องมาลุ้น ต้นใหญ่นะครับโอ้โห แน่นมากนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ ใช้ ครับก็ กำลังจะออกแล้วนะครับ เมื่อกี้ต้องใช้ สองมือนะครับในการงัด พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า หัวที่เขา หยั่งลงไปในพื้นนะครับ ขนาด ขนาดใหญ่เลยนะครับ น่าจะมี หัวใหญ่นะครับ ทางนี้นะครับใต้ตอไม้นะครับ มันทำให้เลยดึงไม่ขึ้นนะครับ อืม ดูดิครับ ว่า หัว ใหญ่มากครับ นี่มือนะครับ โอ้โห หัวใหญ่นะครับ จริงๆแล้วนะครับหัวใหญ่ก็ กินสู้กินอร่อยสู้หัวเล็กไม่ได้นะครับ มันยังมี หัวที่แทงลงไปนะครับ แล้วมันหักไป ลองงัดดู ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับใช้มือเดียว ปีนี้นะครับถ้าเอาหัวเขาขึ้นมานะเขาก็ปัก ปักกิ่งเขาไว้อีก ต่อไปเลยนะครับ ปีหน้าเราก็จะมีหัวมัน ไว้ต้มอีกนะครับ อันนี้ดึงไม่ออกนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ นำหัวมันขึ้นมาได้หมดแล้วนะครับ ครับ นี่ก็เป็น หัวมันนะครับที่ขุดขึ้นมา ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ลงหนักมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับไป ดูวิธีการต้มหัวมันนะครับ แบบฉบับคนหลังสวนนะครับ กินกับ มะพร้าวขูดนะครับ ติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ หั่นแล้วก็ปอกเปลือกนะครับ ไปติดตามมาเลยครับ แค่หัวเดียวก็เต็มหม้อแล้วนะครับ ยังมีหัวใหญ่นะครับผมยังไม่ได้เอามานะครับเอาหัวเล็กมา ต้มก่อนนะครับ เพราะว่าเขาหักนะครับ ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะเน่านะครับ มันแตกช่วงตอนที่ผมงัดนะครับ เนื้อขาวๆเลยนะครับ ไม่ทราบว่าที่บ้านพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กินกันไหมนะครับเอามาต้มนะครับ แถวบ้านผมนะครับก็ถ้าเข้าสู่หน้าฝนนะครับก็จะ นิยมนะครับกิน กินหัวเผือกหัวมันนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าชาวสวนอย่างเรานะครับก็ ถ้าเข้าหน้าฝนนะครับก็ไม่ได้ กิจกรรม การเกษตรนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกแล้วก็ ล้างนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปก่อไฟ ต้มกับเตาถ่านนะครับ เดี๋ยวก็ต้องล้างสัก สองสามน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างแล้วก็ รอดูการต้มเลยนะครับ ครับนี่ก็ได้ล้างหัวมันแล้วนะครับก็เตรียมใส่หม้อกันเลยนะครับ ก็เอาแค่ หัวกว่าๆนะครับก็เต็มหม้อแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำนะครับ เอาแค่ประมาณ ค่อนหม้อนะครับ แล้วก็ ใส่เกลือ นิดนึงนะครับเพื่อ เพิ่มความหวานนะครับ ก็ ปิดหม้อนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ จุดไฟไว้แล้วนะครับ ไฟกำลัง ลุกนะครับ เดี๋ยวรอให้ ไฟได้ที่นะครับเดี๋ยวเราก็ ตั้งหม้อต้มได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับกำลัง ตกเย็นนะครับ ฝนหยุดไปนะครับตอนนี้ เราก็เอาหม้อ พอดีเตามันใหญ่กว่าหม้อนะครับ ผมใช้เหล็กนะครับวาง เดี๋ยวก็รอให้ หัวมันสุกนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ ติดตามนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่า หัวมันนะครับกำลังต้มนะครับเดือดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอให้เขาสุกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าหน้าตาของหัวมันที่ต้มแล้วนะครับ จะอร่อยน่ากินยังไงนะครับ ครับก็นี่ก็เป็นเนื้อมะพร้าวนะครับที่ผมได้ขูดนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำตาลทรายนะครับ ลงไปนะครับ สักประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ตัดด้วยเกลือสักนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันรสชาติมันเลี่ยนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้า ให้เนื้อมะพร้าวนะครับเข้ากัน เมื่อกี้ฝนตกนะครับผมก็เลยหามะพร้าว อ่อนไม่ได้นะครับก็ได้มะพร้าวที่ ค่อนข้างจะ แก่ไปนิดนึงนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ ลองชิมรสชาติดูนะครับ ให้เขาออกรสหวานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำตาลนิดนึงนะครับ ตอนนี้หัวมันก็กำลัง เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหัวมันนะครับว่า ใกล้สุกหรือยังนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ยังมีส่วนที่ตรงกลางนะครับยัง ยังไม่สุกครับเพราะว่าหัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงนะครับ ติดตามนะครับผม ครับก็หัวมันครับก็สุกแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ก็ยกลงมาจากเตาไฟนะครับ ควันกำลังขึ้นเลยนะครับผม เดี๋ยวจะลอง กินให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันนะครับ เนื้อก็จะใสๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่ต้มให้มันเละนะครับ เพราะว่าถ้าเละจะกินไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมากินเลยนะครับ แล้วก็จิ้มกับมะพร้าวนะครับ ที่เราผสมน้ำตาลกับเกลือไว้นะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ อืม ร้อนครับ อืม อร่อยครับ มะพร้าวก็ออกรสหวานๆนะครับ เค็มนิดนึงนะครับ กินกับ มันร้อนๆนะครับ อากาศหนาวๆนะครับ อืม อร่อยครับ มันกรอบนะครับ มัน จะกรอบๆหนึบๆหน่อยนะครับ แน่นๆนะครับ ก็แนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ อยากลอง ไปทำกินดูนะครับ รับประกันเลยครับว่าอร่อยนะครับ ขออนุญาตอีกคำนะครับผม อืม ก็ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้กับผมคนหลังสวนนะครับ วันหลังมี อะไรดีๆน่าสนใจนะครับ จะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ